มิงมิงมาแล้วจ้า
เราก็มาอยู่ใน Squid Game แล้วนะครับ หรือว่าเกมห้องนอนปลาหมึกทาวเวอร์ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ไหนพี่หมิง
ตรงกล่อง
เฮ้ย นี่มันห้องนอนจริงๆเหรอเนี่ย ปานึกว่ามันเป็นห้องแกะของขวัญ แล้วดูสิมันเป็นสีชมพูบิงวาวเต็มไปหมดเลยอ่ะ มันเหมาะกับ
แบ็คพิงค์
ใช่ มันเหมาะกับผู้ชายแบบปามากเลยอ่ะ แต่ว่าตอนนี้ ดูมันจะสูงไปเว้ย กระโดดไปทำไมอ่ะ ทำไมไม่กระโดดขึ้นไปตรงนั้นน่ะ อุ้ย อะไรเนี่ย แล้วมาดูด่านนี้ด้วยครับทุกคนแบบว่าห้องนอนก็วิ่งเบ้ามากเลยนะครับทุกคน แล้วมาดูช่องนี้ อ๋อ เป็นไม้แผ่นเป็นไม้กระดาน ไม่เหยียบด้วย ไป อุ้ยสูงมากเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ก้อนหินเหรอ แล้วมาดูมันมีอะไรอยู่ข้างล่างไหมอ่ะ มีปลาฉลามไหมอ่ะ ไม่มีนะ อุ้ยตอนนี้เราก็จะขึ้นข้างบนนะครับทุกคน สูงมากเลยอ่ะ อุ้ยโหอย่างเร็ว โอ้โหอย่างกับฟ้า ไปเลย พี่หมิงต้องดูกฎจราจรให้ดีนะ เส้นเหลืองห้ามนะ ห้าม เส้นเหลืองเขาบอกว่าคืออะไรรู้ไหม เขาบอกว่าห้ามค่อมเส้น ห้ามแซง เพราะว่าจะมีรถสวนทางมาอู้
โอ้
นี่มันหมากเก็บสควิดเกม A E I O U แต่ว่า อุ้ยดูในช่องนี้ดีครับทุกคน ตอนนี้พี่หมิงกำลังไต่เข้าไป แล้วไปเจอกับอะไร มันคือกล่องของขวัญสีดำ Black อะไรนะ โอ้โห โอ้โห สวยมาก ด่านก็สวยจริงๆทุกคน แล้วก็มีน้ำตาลด้วยนะครับ น้ำตาลสควิดเกม แล้วตรงนี้จะมีอะไรต่อ อุ้ยเหมือนเป็นเจ้าหน้ากากผู้คุมครับทุกคน ดูสิ โอ้ สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม วงกลม สามเหลี่ยม ไปแล้วครับตอนนี้ จึงขึ้นบันไดสีส้ม โอ้
สีส้มคือโกโกวา
สีส้มเหลืองแทนโกโกวานะครับทุกคน
กับ
ตอนนี้เรากำลังกระโดดไปแล้ว โอ้โหทางนี้ต้องเลือกหรือเปล่าครับ ตกลงไปคือแอะ
แอก
ใช่ ยังไปได้ครับทุกคน ว้าว ตอนนี้เราก็เข้าสู่ด่านแท่งหินมรณะ ตกลงไปคือตุเย่ครับ เมื่อกี้ตกไปแล้วนะครับ จึงจึงจึง จึงโอ้โหตรงนั้นไม่ได้นะครับตรงนั้นคือตุยเย่ครับ ไปเราก็จะขึ้นไปนะครับตอนนี้ แล้วมันจะมีสองทางให้เราไปเราจะไปทางไหนดีตรงนั้นมันคือ
เฮ้ยนั่นไง
หน้ากากผู้คุมยักษ์ใช่ไหมพี่หญิงไหนไปดูตูดเขาสิ
บันได
ดูตรงข้างหลังเขาสิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปแล้วครับทุกคนไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โหแต่ละด่าน เสียวแวบ ตอนนี้เราก็เข้ามาอีกชั้นหนึ่งแล้วทุกคน พี่หมิงไปส่องดูผู้คุมให้หน่อย ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ เห็นยืนอยู่นั่นนานละไหนดูหน่อยสิ ดูหน้าหน่อย
ดูปฏิทิน
เอ้ยเขามีสองตัวนี่พี่หมิงผู้คุมอ่ะใช่ไหม
ใช่
สองตัวยักษ์เลยอ่ะ ตอนนี้เราก็กำลังไต่ขึ้นไปข้างบนนะครับทุกคน แล้วก็มาเจอกับด่านอะไรเนี่ยอุ้ย ข้างล่างเหมือนมันเป็นห้องเลยพี่หมิง เอา โดดลงมาทำไมอ่ะ แย่แล้วครับทุกคนตอนนี้น้องหมิงหมิงหลงทางครับ จะเข้าเส้นชัยหรือเปล่า
ไม่อิงไม่ยอมมันเป็นลูกศรไง
ไปตามลูกศรเหรอเมื่อกี้
ใช่
โอเคโอเค ตรงนี้ก็เป็นด่านอะไรเนี่ยห้ามโดนเด็ดขาดนะครับเพราะว่าน้ำตัวนี้มันมีสารพิษ เด็กคนไหนที่โดนเข้าไปตุยเย่แน่นอนไม่เชื่อเหรอลองดูสิ ไม่ลองครับ มาแล้วครับตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าสู่เส้นชัย พี่หมิงจะทำได้หรือเปล่ามาดูกันเลย มันถอยหลังครับถอยหลัง แล้วก็โดดไปเรื่อยๆอย่างกระกบ อุ้ยเกือบตก ถึง ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ด้านบนแล้วครับอุ้ยสไลเดอร์เตรียมพร้อม3
โอ๊ยอะไรนะ
2 1ไป
เดิน
เพื่ออะไรอะพี่หมิง จึง
มันไม่ได้
จึง จึงตอนนี้เรากำลังขึ้นสู่ด่านสูงสุดของเกมหอคอยนี้นะครับทุกคน จนกว่าจะไปถึงห้องนอนเราป้าว่า เราลองกระโดดเล่นสักหน่อยเถอะ5 4 3 2 1ไป
โอ้โอ้ ค้าง
เริ่มใหม่ <laughs> ว้า ตอนนี้เรากำลังขึ้นข้างบนนะครับทุกคน ไปตามชั้นสีเลย สีแดงสุดท้ายนะครับแล้วก็เหยียบ
และอีก
มาดูด่านต่อไปนะครับทุกคน ปลานึกว่าน้ำตาลแกะ มันคือสามเหลี่ยมอ้าวไปไม่ได้ครับทุกคนมันคือทางตันทำไงอะทีเนี้ย แย่แล้ว
ต้องดูวิธี
ดูวิธีว่า อ๋อต้องดูวงนี้วงนี้ทุกคนเหมือนมันจะมีทางไปได้อยู่นะครับทุกคน ขึ้นไปบนสามเหลี่ยมเลยลูก นะตรงสามเหลี่ยมอะขึ้นได้ไหม ใช่นั่นแหละ อุ้ยขึ้นได้จริงๆด้วยครับทุกคน สุดยอดเลยอ่ะทำไมป้าสุดยอดอย่างนี้ นี่ไงนี่ไงทุกคนไปได้ไปได้นึกว่าเป็นทางตันซะแล้วครับทุกคน
โอ้โอ้
กระโดดกระโดด เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็ยังไม่ถึงเส้นชัยเลยนะครับทุกคน รออยู่ว่าพี่หมิงจะถึงเส้นชัยตอนไหน เหลืออีกเยอะไหมพี่หมิง
เนี่ย
เยอะเลยเหรอ
ต้องให้มันถึงนี่
เฮ้ย โอ้โหได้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  ไป ไป โอ้โหเรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงด่านหนึ่งแล้ว
ย่า
เป็นด่านที่สลับแล้วก็ซับซ้อนมากเลยครับทุกคน กระโดดดึงดังอย่างกระโดดยาง โอ้โหจะโชว์ความเร็วครับเป็นไงล่ะ
เออ
ตุเย่
โดนเลเซอร์
เรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ด่านต่อไปแล้วครับทุกคน เราจะไปเจออะไรครับด่านนี้ หาทางออกไปเรื่อยครับตอนนี้
เกือบแล้ว
เกือบไปแล้ว
โอ้แซงหน้าตลอด ไปเลย เออ
เป็นอะไรลูก เขาแซงเหรอ
ใช่
ใกล้แล้วใกล้จะถึงแล้วตันหยงบอก ใกล้หรือยัง โอ้โหอย่างเร็วยิ่งบอกว่าใกล้ยิ่งสปีด
อยู่ไหนอะ สปีดยาสปีด
ยายจะอะไรนะ
ยาสปีด
ยายสปีดต้องใช้ speed ขนาดนั้นเลยเหรอยายสปีด
ยาสปีดโอ้ยเนาะ
นั่นไงเจอยายสปีดของแท้ไปเมื่อกี้นี่นั่นไง ไปเขาก็พายไม่ผ่านเหมือนกันแหละ ไปคุณยายสปีด เย็นๆนะครับตอนนี้เราก็จะผ่านแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้เข้ามาสู่หอคอยทาวเวอร์ที่สูงที่สุด
อืมฮ่า
ใช่ ในที่สุดเราก็มาถึงด่านผู้คุมตรงนี้แล้วครับทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังเหยียบแผ่นกระดานข้ามไปเลยนะครับ นั่นไง เรียบร้อยสีแดงห้ามโดนนะครับให้โดนแต่ช่องเฉพาะที่มี
ตอนที่ลูก ไปโรงเรียน
A E I O U
ตอนที่ลูกไปโรงเรียน
ว่า
ลูกเห็นแผ่นสควิดเกม
เฮ้ย
ไป ตอนซื้อขนม
จริงดิ
เขาบอกว่า109
โอ้เขาบอกเลขด้วย
ผู้เล่น หวยวันนี้นะ
ไปแล้วครับตอนนี้ เข้าสู่ด่าน A E I O U
เฮ้ย
ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรง
อีกนิดเดียว
ด่านสายลุงแล้วพี่หมิงข้างล่างนั้นเป็นอะไรอ่ะ กองทรายหรือเปล่า
ใช่
เราลงไปเล่นได้ไหมอ่ะ ได้เหรอ
ตาย
ทุยเหรอเราก็มาสู่ด่าน อะไรกองทรายเหรออันนี้คืออะไรอ่ะ ผู้คุมสควิดเกม ไป โอ้ไม่ยอมขึ้นครับมาทางนี้ครับผม
มันจะตาย
จะตุเย่ไป ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกเยอะไหมข้างบนดูข้างบนได้ไหม
นี่ อีกนิดเดียว
ไหน เอ้ยอีกนิดเดียวจะถึงแล้วตอนนี้ทุกคน พี่หมิงน้องตันหยงก็จะถึงแล้วนะครับทุกคน ชึบ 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 ไป ไป นั่นไงครับทุกคนตอนนี้เราก็จะผ่านแล้ว
อันนี้
อันนี้คือด่านอะไรอ่ะเหมือนของอินเดียเลยอ่ะ
ด่าน นี้เขา
อ๋อโอเคโอเคไป
ถ้าใครไปก็คือโดนยิง หมุนไม่ได้ก็คือโดนยิงถ้าหมุนได้ไม่โดนยิง
ตอนนี้เราขึ้นไปด้านบนแล้วทุกคน
เหมือนโนเบกอะ
แล้วในที่สุดเราก็กำลังจะเจอ สิ่งที่เราตามหามันนานนั่นก็คือ
อ๋อ
เส้นชัย นั่นไงทุกคน เราก็มาถึงเส้นชัยจะได้พี่มิเย้ ในที่สุดเราก็ผ่านแล้วครับกับด่านอะไรนะห้องนอนหอคอยเหรอเกมปลาหมึกใช่ไหม
ใช่
โอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องอามิงหมิงทีวี
อ่ะ
และก็เป็นกำลังใจให้ช่อง AMM Game ด้วยนะครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายบุยบุย